ดูดจวบจวบมาดิครับดูดสามมะขามเปียก เดี๋ยวเจออีกต่างหากคุณ
お前はもう死んでいる。何？
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม ROV เช่นเคยกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า grakk Beach Dancer นะครับนี่เขาเรียกว่ามาในธีมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นะครับนี่ เฮ้ยฉันเห็นเงานะเฟ้ยมานี้เลยแอบอะไรตรงนั้นนะฮะ <laughs> เรียบร้อย first blood นะครับ เอลสูคนนี้นี่ใจกล้าสุดๆนะครับ คิดว่าเราไม่เห็นหรือยังไงฟ้าดีนะที่ฉันใช้แว่นออฟตัสนะก็เลยมองเห็นนี่ครับ แอบสปอนเซอร์ให้เขาไปอีกแต่ว่าเขาไม่ได้จ่ายนะครับ <laughs> แต่ว่าผมก็รู้สึกชื่นชอบแบรนด์นี้เหมือนกันนะจริงๆเขาเคยสปอนเซอร์ผมนะครับเมื่อนานมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ขายเขาหน่อยแล้วกันนะครับใจดีครับเป็นคนใจดีเฮ้ยไปไหนอ้าวได้ตัวนี้เฉยแม่นาง ไปไหนแล้วปล่อยไปก็แล้วกันนะอ้าวริกเตอร์ครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อีแตกครับดึงมาจังหวะนี้โดนคีรา จะต้อง เจ้าช่างพิ้วเหลือเกินนะคีราฉัน stun อีกหนึ่งที โอ้ยหนึ่งทีเรียบร้อยครับ นี่วันนี้ครับผมเราจะมาทำคอนเทนต์แกล็กป่ากันนะครับ บอกเลยว่าคนขอผมมาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะใน stream ในคอมเมนต์ใน message หรืออะไรต่างๆนะครับ มีแต่แก๊กป่าทั้งนั้นนะครับ <laughs> วันนี้เรามาจัดให้แล้วนะครับสำหรับ skin ใหม่นะฮะจัดพร้อม skin ใหม่เลยทีเดียวนะฮะนี่ skin แบบว่าน่ารักมากๆครับในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับเพียง200กว่าคูปองเท่านั้นนะครับแต่ว่าเขาลดราคาเพียงไม่กี่วันนะครับใครอยากได้เนี่ยต้องรีบจับจองนะฮะจังหวะนี้ดูดจวบจวบดูดจวบจวบ มันอึดจริงๆเลยตัวโลกคนนี้โอ้ยโอ้ my god จังหวะนี้ไม่น่ารอดครับเฮือ นี่เรามาดูความสวยงามของ skin นะครับดูโทนสีก่อนนะฮะอันดับแรกฮะโทนสีเนี่ยจะออกแนวพาสเทลพาสเทลนะครับนี่เหลืองก็ไม่ใช่เหลืองแป๊ดนะครับจะเป็นเหลืองอมขาวนะครับแน่แล้วรู้สึกเหมือนจะแบกอะไรนะ <laughs> เขาเรียกว่าอุปกรณ์เก็บน้ำหรือเปล่านะแต่ว่าเป็นรูปร่างเหมือนต้นมะพร้าวนะครับนี่แล้วตรงมือครับโอ้โหเป็นปูครับ นี่แบบ มันเป็นเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเป็นเทศกาลแบบว่า summer อาจจะเป็น summer มากกว่าเนาะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าก็เข้ากันกับสงกรานต์นะครับทั้ง summer ทั้งสงกรานต์นะฮะเข้ากันนะครับจังหวะนี้คุณแม่ต้องโดนรุมสกรรมแล้วครับ
Fucking.
เอาปูหนีบไปกิน ปูหนีบอีปิด้วยนะไม่ใช่ปูหนีบธรรมดาซาต้าฝากแก้ได้ไหมเพื่อนแถบอันนั้น เราเดินผ่านมาแล้ว ไม่แก้ไม่เป็นไร ไปเอาข้างล่างก่อนนะ เฮ้ยอ้าวเอลสุ ฉันว่าแล้วว่านายต้องโดดมาทางนี้นะดูจบจู แต่ แตกครับจังหวะนี้ เอาตัวนี้ดีกว่าโอ้ไม่นะ เอลสุ โดนโตโร่ดึงไม่ได้ครับโตโร่เวลาแบบเขาเบ่งกล้ามนะฮะเขาจะกันซีซีนะครับสำหรับโตโร่นะฮะ นี่ครับตอนนี้ครับแก๊กป่าของเราฮะผมขึ้นนี้ก่อนโลกิเคิร์สฮะ จะได้ฟาร์มไวๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้เรามาทำคอนเทนต์กันนะครับคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์แปลว่าอ้าวทำไมซาต้าไม่บิน <laughs> ไม่เป็นไรโอเคฮะ เรามาทำคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์แปลว่าไม่ควรทำตามนะครับควรใช้จักรยานในการรับชมนะครับผม นะฮะ ถ้าจะไปทำตามเนี่ยต้องไปเป็นทีมเท่านั้นนะครับอย่าไปกด solo rank อะไรอย่างนี้นะครับไม่ควรนะครับผม นี่ไอ้ วันนี้เรามาเขาเรียกว่าเปิดโลกนะครับวันหนึ่ง grakk เดินเข้าป่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับวันหนึ่ง grakk เดินเข้าป่านะฮะแต่ว่าผมทำให้ทุกคนดูแล้วนะครับทุกคนก็ต้องไปทำตามนะครับโอเคไหมฮะทุกคนนะครับ ใครเข้าใจฮะกดไลค์มาหนึ่งทีครับผมนี่ใครดูบน YouTube กดไลค์ฮะใครดูบน Facebook กดหัวใจฮะสำหรับคนที่เข้าใจนะครับ <laughs> ไปฮะ นี่ เฮ้ย กีร่า ฉันอยากจะดึงนายเหลือเกินนายเป็นตัวโกงอะนะ ฟาร์มครับจังหวะนี้ยามศึกเราลบยามสงบเราฟาร์มนี่ อุ้ย skill เราใช้ได้เนี่ย800นะฮะ <laughs> skill 1ทืบคี800นะครับจังหวะนี้ โอเคอยู่ฮะ คือทุกตัวเนี่ยทุกตัวฟาร์มได้ครับแต่ว่าฟาร์มช้าหรือเร็วในเรื่องหนึ่งดูจบๆจังหวะนี้ รู้สึกว่าเกมนี้นี่ฉันไม่เคยจะได้ last shot กับเขาเลยนะฮะฉัน assist ไป8แล้ว การเอา support มาเล่นโลมมิ่งก็จะประมาณนี้แหละนะ <laughs> โอเคฮะไม่เป็นไรฮะ ขอแค่เราดึงมาให้แล้วแบบมีคนเติม damage ให้เราแค่นั้นเราก็พอใจแล้วนะครับ นี่ฮะ skin นี้นี่ผมชอบตรงมือจริงๆเลยนะ ตรงมือนี่เป็นปูหนีบอีปินะฮะ จังหวะนี้ครับตรงกลางเหมือนจะมีเรื่อง ลิกเตอร์นายยืนออกหญ้านะเพื่อน <laughs> นายยืนล้นหญ้านะเพื่อนนะ จังหวะนี้ครับต้องดูดจบๆแล้วล่ะดูดจบๆโอ้โหลิกเตอร์ทำไมนายโดนดูดอย่างฉันแล้วนายไม่ตายเฮ้ยเอ้าเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ดึงไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ดึงไม่ได้ได้ยังไงเนี่ยฉันไม่ยอมจริงๆด้วยนะ เฮ้ย หรือว่าเขาได้รับ buff ล้างหรือว่าอะไรฮะจังหวะนี้ งงครับผมเมื่อกี้ลิกเตอร์ไม่ได้กด skill 2นะ เอาเป็นว่าใครรู้นะครับว่าช็อตเมื่อกี้ทำไมผมถึงดึงริกเตอร์ไม่ได้นะครับสามารถคอมเมนต์กันได้นะฮะว่ามันเกิดจากอะไรนะฮะ หวังอย่างเดียวครับว่าจะไม่ได้เกิดจาก bug นะครับ ว่าจะไม่ได้เกิดจาก1113นะครับเกมนี้ ตามไหมครับ นี่ ชวบ เฮ้ยเดี๋ยวฉันไม่ได้ดักอยากดึงตัวนี้ ไม่น่าจะตายครับคิดตัวเล็ก เจ้าจงไปซะเจ้าจงเก็บไปซะ เจ้าจงกลับไปซะนะฮะ เวลากด auto นะครับเวลากด auto skill เนี่ยมันชอบแบบไอ้นี่นะเฮ้ย ช่วยเพื่อนไม่ทันนะผม เวลากด auto skill ตรง buff แดง buff ฟ้าเนี่ยมันชอบไปดึงตัวเล็กมาให้นะ มันจะไม่ดึงตัว buff ฟ้านะครับ เฮ้ยโตโร่ เบ่งกล้ามเบ่งกล้ามเสร็จแล้วก็ต้องโดนดึงนะรู้หรือเปล่า Ultimate อ๋อตอนนี้เราได้เริ่มได้ kill แล้วครับผม รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเฮ้ยเด็กต้าเด็กต้าทำงานดีครับ ว่ากันว่าเด็กต้าเป็นฮีโร่ที่เกิดมาเพื่อสังหาร carry โดยเฉพาะนะครับกด ulti แล้ววิ่งใส่ carry นี่โอ้โห carry นี่ทำอะไรไม่ได้นะ ยิงก็ไม่เข้ายิงไปก็เด้งเลือดให้เข้าอีกต่างหากเฮ้ยเอลซูเอลซู ฉันดูความคิดของนายนะเอลซูแต่มันยังไม่ใช่เวลา late game นายค่อยมาเอาไปแล้วกันนะ buff แดงเนี่ยฉันยังเอาไปใช้ประโยชน์ได้อยู่เข้าใจไหม โอเคครับจังหวะนี้ คุณแม่ เนี่ยฮะเราน่าจะได้ป้อมขวานะครับเดี๋ยวเราช่วยเพื่อนโซนครับช่วยเพื่อนโซน โอเคมีตัวโร่หนึ่งตัวครับ ขึ้นมาครับไม่มี buff blue ให้ดึงเฮ้ยมีเอลซูครับ มีเอลซู คุณแม่ เดินช้าๆแบบนี้ก็เสร็จพี่สิจ๊ะนี่แน่เคาะไปหนึ่งทีโอ๊ยเดี๋ยวนะทำไมฉันรู้สึกว่าฝั่งนู้นมันเยอะจังเลย หุบได้สวยเพื่อนเราต้องถอยแล้วล่ะฉันคิดว่าเราต้องถอยนะเพื่อนนะ จะเอาจริงๆเหรอ เฮ้ย สวยครับ ผมว่าผมไปดีกว่าครับเลือดไม่มี กลับบ้านดีกว่านะครับสำหรับ skin นี้ก็ไม่มีท่า warp อะไรนะครับเป็นการยืนเก๊กหล่อเท่นะครับโชว์พุงกันสวยงามนะฮะนี่ ทรงผมนี่แนวมากๆนะครับ skin นี้ <laughs> ทรงผมสีเหลืองนะฮะ ไปไหนกันดีครับ เพื่อนตายหมด ฟาร์มครับยามศึกรบยามสงบฟาร์มไหนดูซิ skill หนึ่งยัง800อยู่นะครับเพราะว่าเราจะขึ้นมาเป็นแบบว่า item ชิ้นต่อไป item ชิ้นต่อไปผมจะขึ้น Shield of Loss นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากให้ฝั่งตรงข้ามเขาเดินช้าใน team fight นิดนึงนะฮะ ไอ้จิ๊บโอ้โห โตโร่ นี่มันโตโร่ pro player ชัดๆนะฮะพอผมดึงจะโดนปุ๊บพี่แกกดเบ่งกล้ามทันทีโอ้โห พี่แกกดเบ่งกล้ามอีกแล้วโตโร่คนนี้มันธรรมดาที่ไหนครับคุณผู้ชม มันไม่ยอมให้ผมดึงง่ายๆ ใครแบบคิดจะเป็น main โตโร่นะฮะก็ดูโตโร่คนนี้เอาไว้นะครับ โอ้โหมีการเบ่งกล้ามนะตอนจะโดนดึงครับ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้แล้วถ้าฉันหลบหญ้าแบบเนี้ยนายจะเห็นตะขอของฉันแล้วกด skill ทันหรือเปล่าล่ะ <laughs> ในที่สุดเราก็ฆ่าโตโร่ได้นะครับ รู้สึกแบบมีพลังนะครับฆ่าตัวไหนได้ดึงตัวไหนได้นะครับก็ไม่สะใจเท่าฆ่าโตโร่ครับด้วยโซ่นะฮะ นะ จังหวะนี้ครับป่ามาแล้วจ้าเดี๋ยวป่าจะตีมังกรให้เองนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลย <laughs> โตโร่เอ้ยไม่ใช่โตโร่ฉันคือ grakk ไอ้บ้า ฉันคือไอ้เต้า grakk นะฮะ บอกเลยว่า skin นี้น่ารักมากๆนะครับ นี่ ตัวมันตะมุตะมินะครับสีก็น่ารักนะฮะ ใครแบบเป็นแฟนคลับโรมมิ่งเป็นแบบว่า FC grakk นะครับจังหวะนี้อ้าวเดินแบบนี้ <laughs> ก็เสร็จพี่สิจ้าน้องสวัสดีจ้าแม่นางไปไหนแล้วจ้าดูจุ๊บจุ๊บคุณแม่โอ้โหคุณแม่มีแข่งโอ้โหคุณแม่มี flicker อีกต่างหากคุณแม่ ตะขอของผมน่ะมันติด GPS นะคุณแม่น่าจะหนีไปไหนก็ไม่รอดหรอกนะแต่ว่าตอนเนี้ยผมจะรอดหรือเปล่า <laughs> โดนลุมอยู่เอ้ยไม่ เอลสูฆ่ามัน ไปลุยกันต่อคุณผู้ชมฮะ ฟาร์มไปแบบชิวๆนะ แต่ว่าตรงนี้จะมีการบวกเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอรอฉันแป๊บฉันขอเก็บ buff ฟ้าก่อน cooldown ฉันจะได้โล cooldown เร็วๆน่ะ เฮ้ย โอ้โหเอลซู คุณแม่ช็อตนี้คุณแม่ คุณแม่ไม่เลี้ยวขวาคุณแม่เลี้ยวซ้ายผ่านตลาด ร้ายไม่เบานี่นะไอ้ คีราจ๋าไปไหนละจ้าเรียบร้อย ตัวโล่ไอตัวนี้มันอึดเหลือเกิน <laughs> โอ้ดู ทุกคนพยายามยัดทุก skill ใส่ตัวโร่นะแต่ตัวโร่ไม่ตายนะ วันนี้อยากได้คุณแม่ไม่อยากได้ตัวโร่เลยว่าตีป้อมก่อนดีกว่าอุ้ย creep หมดอย่างนั้นเหรอถอยก่อนดีกว่าฮะเฮ้ย ไม่โดนคุณแม่ครับจังหวะนี้ครับโดน creep อุ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันจะโดนลุมอีกแล้วอย่างนั้นเหรออ้าวดึงมาจังหวะนี้แล้วจูดจวบจวบมาดิครับดูดสามมะขามเปียก ดูดสามมะขามเปียกกระทืบไปแตกซ่องกระทืบไปแตกซ่องแล้วเลือดโตโร่ไอตัวนี้มันอึดเหลือเกินโอ้โห แค่ไหนจะ execute ก็ตายได้เหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับจังหวะนี้ ฝั่งตรงข้ามเหลือ carry ตัวเดียวตีป้อมก่อนนะครับเป็นป่าต้องทำหน้าที่ตีป้อมเป็นป่าต้องอ้าวเป็นป่าแต่ creep หมด ตีป้อมไม่ได้ คีร่าโอ้ผมว่าเดี๋ยวนะ ผมว่าผมต้องกลับบ้านนะครับทุกคน ผมว่า creep ชุดนี้น่าจะตีป้อมแตกนะครับ แตกไหมแตกครับผมสุดยอดไปเลยโอเค เดี๋ยวเราค่อยขึ้นอีกรอบหนึ่งฮะจังหวะนี้ ไปหยิบ buff แป๊บ แต่เหมือนว่าจะมีคนเอา buff เอาไปเลยดีกว่าฮะให้เอลสูไปเลยดีกว่า เอลสูน่าจะไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอ้าวเฮ้ย ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้เฉยเลยปะโท กำลังมันเลยอ่ะ และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ MVP ซึ่งได้แก่ grakk คนนี้นั่นเองนะครับผมนี่ skin ใหม่แบบหล่อเท่ โอเคครับสำหรับสกอร์เกมนี้อยู่ที่ kill 10 ตาย2 assist 13 MVP 13.5 ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วดูผ่าน YouTube ฝากกดไลค์1ที ถ้าดูผ่าน Facebook ฝากกดหัวใจ1ทีนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อยากดูตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสำหรับซีรีส์วันหนึ่งจุดๆเดินเข้าป่า